วันนี้อากาศฮ้อนๆ กิ๋นข้าวตอนแล้วก็จวนกั๋นไปตกป๋า นั่งผ่อป้อกับแม่ตกป๋า เฮาก็พกมะม่วงกับน้ำฮ้ามาตวย มะม่วงกับน้ำฮ้านี่เป๋นอะหยังตี้ลำขนาด โดยเฉพาะบะม่วงน้อยนะ กิ๋นกับน้ำฮ้ามันเปิงๆ บะม่วงตี้บ้านก็เริ่มใหญ่แล้ว แต่ก็ก่ำลังเก็บมากิ๋นหน่วยแรกนี่ ตี้กิ๋นนี่เป๋นมะม่วงฟ้าลั่นเน่อ มันบ่ค่อยส้ม สำหรับคนตี้บ่มักส้มมันก็ลำนะ เหมาะกำปอ มะม่วงส้มก็มีนะ แต่บ่ค่อยอยากเฮ้ย กิ๋นแล้วมันเข็ดเขี้ยว มะผางส้มแหมหน่วยหลุมลู่หลุมลู่เต็มต้น แต่ก็บ่กล้ากิ๋นนะ มันส้มเกิน ต้องรอหื้อมันสุกๆ จ๋นเนื้อฉ่ำปู้นละ มันถึงจะลำ ส้มๆ หวานๆ เอามาแจ่น้ำป๋ากิ๋นเหมาะขนาด ในระหว่างตี้ไปผ่อป้อกับแม่ตกป๋า เฮาก็เปิดน้ำใส่หื้อกับเก๊านางแลวแหมสักหน่อย ต๋อนนี้นางแลวก่ำลังเริ่มทยอยออกดอกแล้ว ต๋อนแรกก็ว่าจะบ่หดแล้วนะ เพราะสภาพเหมือนกับว่าฝนจะตกอะ แต่ถ้าฝนตกเมื่อใดมันก็บ่ตกสักเตื้อ ตังอื่นเปิ้นตกหลายรอบแล้ว แต่ตังบ้านเฮานี่ยังบ่ตกกั๋นสักรอบเลย วกปิ๊กมาหาป้อกับแม่แหมรอบนึ่ง ป้อก่ำลังเปลี่ยนเหยื่อหื้อแม่ เอากุ้งน้อยมาใส่แตน เพราะว่าอาหารป๋าตี้ผสมเอาไว้มันหมดไปแล้ว
อ๋อ จะได้ป๋าสักกี่ตั๋ว นี่ นั่น โอ้ย สะดุ้ง เออ จ๋อมปุ๊บได้ปั๊บ เฮ้ย เน็ตเฮ้ย เออ ก่ำลังใส่ได้เลย กุ้งยังอยู่หั้นอยู่นี่ หมานตะ
เปลี่ยนเหยื่อกำเดียวป๋าก็ติดเบ็ดปุ๊บเลย ตั้งตั๋วแทบบ่ตัน ป้อก่ำลังจะกิ๋นมะม่วง ตกอกตกใจ๋กั๋นยะ แกบอกว่าสะดุ้งหมดเลย ก็ดีว่าเอาแมงหยังขึ้นมาก้า และป๋าตั๋วนี้ก็เป๋นป๋าตั๋วเดียวและตั๋วสุดท้ายตี้ตกได้ในวันนี้ นั่งเฝ้าอยู่หั้นจัดเมินมันก็บ่ได้แล้ว ก็เลยป่อยป๋าตั๋วนั้นไปเหีย วันหน้าก้อยมาจ๋อมเอาใหม่